มื้อนี้บ้านก็ปัง
อ่ะกินข้าวกินข้าว
ปังแหมได้ไปรายการร้องข้ามกำแพงมื้อคืนแหมผู้ใดได้เบิ่ง
ใจเย็นๆเดี๋ยวมันจึงได้อยู่ได้เอาไปให้อยู่
อืมอืม
เออ เอาผืนนี้ผืนนั่นมาเอาละผืนนั่นเอาผืนนั่นไปซัก อืมใจเย็นๆคุณแม่ใจเย็นๆกินข้าวก่อน โอ้ย น้ำเหมืองมาหรือยังว่าเดี๋ยวจะไปดักปลา ต้องซื้อแล้วเด้อ
อืม
ดักดักตรงนู้นนะ คนน่ะน้ำเหมืองก่อนจะถึงบ้านหลวงนี้อ่ะ
เจอน้ำเมื่อไง
อืม ดูน้ำเหมืองลงจากภูเขา
เอาน้ำมาดัก
หนูซื้อหมูเขียวไว้มันเป็น สิบเม็ดหมูเขียวอ่ะ
อืม
อืม
วันนี้มันหันเลยนะ ไปเกี่ยว
อืม ไปเอาหมูเขียวออกมา มาเย็บ เย็บให้เป็นถุง ไปเอาหมูเขียวออกมาแล้วเย็บให้เป็นถุงอ่ะ ลำมะ มะ ลำมะ มะ เพื่อนแม่ เพื่อนมันเนี่ย อีกหน่อยไม่ได้ซื้อแล้วปลา ปลาธรรมชาติไปดักเอาน้ำเมืองเนี่ย ปลากดปลาแกบปลาซิวปลา ขาวปลาสร้อย
ตอน ตอนน่ะ
เดี๋ยวจะไปมุ่งเขียวออกมาอืม
ใช้แบบเมืองใส่เมืองทาง
มันเย็บเย็บเย็บ
อืม
ยาว
มันเก็บเลยอ่ะ
ๆอืม
ไม่เราจะเสียคือทองไอ้ยาไปเก็บเหมือน มันเข้าเสือเสือ แล้วก็เอากระชอนแจ๊ะ เอาหมอไปไว้ทางนี้
อืม ไม่กล้าไปอะกลางคืนไม่กล้าไปอ่ะ
รักใส่หมอ
กลางคืนไม่กล้าไปพูดอ่ะทั้งเล่าไก่ทั้งสวนปูเนพวก เป็นน้ำเมือง
อันนี้อันนี้ไปอยู่นี่อยู่เฮ้ยเก่าเนี่ย
อยู่นี่มันบ่มีมันบ่มาฝั่งนี้นะมันไม่มีน้ำมันแห้ง
หาคนเดียวเรามาทำบาปไหม
อืม เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยเลยเล่าไก่แก้วไปเนี่ย เอาไปดูกลางวันเอาอันนี้ใส่ไว้กลางคืนเช้าก็ไปดูเอาอันนี้ น้ำไหลตลอด น้ำไหลตลอด กินข้าวหน่อยเดียวก็อิ่ม ทุกทีกินถ้วยใหญ่กว่านี้เดี๋ยวนี้กินถ้วยบ่ใหญ่ก็ยัง หมด เจ็บกว่าเนี้ย ตรงนี้เจ็บกว่าเนี้ย ฮะเนี่ย
เจ็บอ่ะ
บ่เจ็บ หาเล่งเล่งนอนตะแคงให้แต่กันฮอน ขันหมากอายปิวอยู่วนวอน อิ่มละ ฮะ อิ่มไวตะคุณแม่ วันนี้ไม่มีฝน อ้าวไว้แล้วก็ไปไว้แล้วก็ไปพี่น้อง